กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ตามเจนุชเนาะค่ะหลังจากปล่อยถูกงวดที่แล้ว63เนาะค่ะเลขก็บ่หลายหางนะคะมื้อนี้ก็มาตามเอาเจนุชนะคะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะเพิ่นก็เพิ่งว่างนะคะ หลังจากห่างไปหลายมื้อคือกันเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งเลขมักเลขชอบของเจนุชเขามาสองงวดแล้วงวดที่3สิเข้าเนาะ ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบจังตามแต่ถ้าบ่มักเข้าก็ผ่านไปเบิ่งซื่อๆก็ได้ฟังเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะเนาะเป็นการวิเคราะห์แนวทางสถิติความเป็นไปได้ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ไปฟังเจนุชเพิ่นสิเว้านำกันเนาะจ้ะระวังเพจปลอมเด้อค่ะ เพจจริงก็มีบ่เกิน 2-3 พันเนาะค่ะเนาะ2,700แล้วก็400กว่าคนนะคะ เบิกทรัพย์พารวยนะคะ เบิกทรัพย์หน้าขี้ Channel เนาะค่ะเนาะค่ะเอาจังใดก็ไปฟังเจนุชนำกันเนาะค่ะพ่อเจนุชเนาะเจนุชเข้ามา2งวดติดเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้แน่กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขามา2งวดแล้วเนาะเจนุชเนาะ
แม่นสองงวด
เนาะงวดนี้งวดที่3 ป๊าดดวงขึ้นดวงมาเด้อช่วงนี้
เนาะ งวดที่สาม <laughs>
ท่วงแซมขึ้นตีเจ
โอ้ยอย่าออกแซมขึ้นน่ะเนาะ
ป๊าดเป็นจังไดก่อนบอกไผมีไผเสียติ
บ่มีผู้ใดเสียบอกอะไรก็บ่มีผู้เสียนะ
เออ
บอกอะไรว่า
ถึงมาจากงวดแล้ว
สองงวดแล้วเด้นี่งวดที่สาม
มันเป็นจังได
บ่ขาดเด้ บ่ขาดเพราะงวดเลยล่ะ เข้าสู่งวด
เขาสู้คือโทรบอกเอี้ยน้องโทรบอกไผกะบ่นั่นจักเทียมันบ่
โอ้ยบอกผู้ใดผู้ใดก็บ่เสียบ่มีคนเสียบ่คน
เออ
เจนุชเอาผู้เดียวโลดเนาะ
บ่
เออ
โอ
บอกผู้ใดผู้ใดก็บ่เสียพ่อคนว่าขี้ตัวเขาเจ้าว่าขี้ตัว
้คักอีหลี เออ เออ
มันก็แล้วแต่แล้วล่ะ
ค่ะโอ้ยคักขนาดดิ
คักเนาะ
เขาก็สิว่าบอกไผก็บ่เสียเขาสิว่าบ้าดิก็เนาะ
ก็สร้างแล้ว ผู้ใดบ่มักนำเจนุชก็สร้างแล้ว
ติงวดนี้
เจนุชสิเอาผู้เดียวงวดนี่
สิเอาอีก
เอาอีก
<laughs> สิเอาจักแสน
ดังอยู่ผู้เดียวล่ะ
แม่นบ่
ผู้ แม่นผู้ใดบ่อยากดังก็แล้วแต่
บ่ได้บ่อยากตามบ่อยากเบิ่งก็แล้วแต่
แม่น เห็นวางสิก็บ่ธรรมดาเด้อ
เอ
เอ้อ
ยบ่ได้ทุกข์คือเก่าเด้นี่แม่นบ่
บ่ได้นั่นเด้บ่คือเก่าเด้อเจนุชคนนี้
คักอีหลีแม่นบ่
คักก็สามงวดแล้วเด้อเข้า
โอ้2งวด
สองงวดสามงวดสิมาเด้อ
เข้า 3 งวดนี่ ได้ยินข่าวว่าเอาเลขมาเสี่ยงแล้ว
เสี่ยงแล้ว
โอ้แสดงว่าได้เลขมาแล้ว
ห่วยก็ยังว่าได้เลขมาเนาะ
โอ้แล้วเจนุชมาฝันดีคักแม่นบ่
ฝันดีอยู่
ฝันจังไดเนาะความฝันนี่
โอ้ยเมื่อคืนก็ฝันอีหลีแหละฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่ฝันเห็นผู้ชายน่ะ
อืม
เออฝันเห็นผู้ชายอายุก็บ่หลายดอก
อืม
ประมาณ30ประมาณ30นี่ละมั้ง
อืม
เราถามแกว่า แต่โตไปไสมาว่าซั่น
อืม
ผมก็อยู่นี่ล่ะครับว่าซั่น
อืม
จังไดไปถาม ไปหาเพิ่นจังไดอยู่คนละโยชน์โลด
บ่เคยเห็นโดนคือว่าบ่พ้อโดน
บ่พอโดนจังได๋ฝันเห็นแกมื้อนี้มาฝันเห็นแกเมื่อคืนฝันเสย
แล้วมาหยังเราเอาของมาให้บ่หรือจังได
ยืนคุยกันซื่อๆนี่แหละ
เห็นอันคนเก่าว่าซั่นเถาะ
แม่น คนเก่า
สิบ่มาตัวเก่าซะบ่
เอาก็ยังว่า ห่วยตามอยู่เด้อโตเก่าก็ได้ก็เอาคือเก่า ก็ยังว่าสิดังผู้เดียวเนาะ
คือว่าเจนุชหัน ได้เลขมาแล้ว
ได้แล้ว
เลขชุดนี้ เป็นจังไดเป็นตาออกบ่ได้มีแนวได้อยากได้อยู่ได้กินคือเก่าบ่หรือจังได
มันก็ฝันของเจ้าของอยู่เนาะมันก็ฝันดีของเจ้าของอยู่
มีฝันจักเที่ย
ฝันรอบแรกก็ ฝันรอบแรกเด้รอบแรกก็ ไป คือจัง อัน อีหยังบ่องอยู่แหม
ลานพญานาค
แม่น
โอ้
มีแต่
ปู่
ปู่ย่าอยู่หั่นเด้อเพิ่นอยู่หั่นบ่ได้เด้อ
พิ่มาให้ติ อืม
องค์ใหญ่องค์น้อยอยู่หั่นหมดอยู่ในโพนนั่นล่ะ
อืม
เออเห็น
อีหยังงูนะ
โอ้ยก็งูคักกันเนาะอยู่ในหั่น
โอ้
มื้อนี้ก็ไปเห็นมื้อนี้ไปเบิ่งผู้เปียกงูทอพี่แหม
อีหลีบ่ งูใหญ่กว่าเก่า
โอ้งูเงี้ยวเก่าเด้อมื้อนี้
เพิ่นลอกคราบให้บ่
ฮะ
งูบ่
โอ้ยงูบักใหญ่มื้อนี้จงโบอยู่
เพิ่นมาลอกคราบอีกบ่
บ่ได้ฝันเรื่องจริงเด้อนี่
คือเจนุชไปเห็นเพิ่นลอกคราบ
ลอกคราบวันนี้มื้อนี้เห็นใหญ่กว่าเก่าแม่ฮู้แหมคือเป็นซั่นมื้อนี้
งูคือสิใหญ่กว่าเก่า
จากบ่ฮู้
เพิ่นหมุนออกมา
ยังว่าไปส่องเบิ่งป๊าดคืองูเงี้ยวเก่าแท้
อืม
เพิ่นสิอยู่หั่นล่ะลูกหลานก็ได้อยู่หั่นหมดคัก
อืม งูแสดงว่าโพนปู่สิมีงูเนาะ
แม่นอยู่
เบิกทราบก็ฝันเห็นเที่ยหนึ่งว่ามันออกไข่ใส่ มีแต่งู
โอ้ยแต่ไข่งูบ่ว่าเด้อธรรมดาเด้อ
คือเจนุชไปอยู่ลานพญานาคไปเฮ็ดทำความสะอาดให้เพิ่น
แม่น
เจนุชเลยแบบ เริ่มมีโชคบ่ไปขอโชคเพิ่นบ่
ไปขอเพิ่นแล้ว
อืมหยังเนาะ
เพราะว่าได้เว้าฮะเพราะว่าได้เว้าเด้ว่าสิ
เขย่าเอง
เอาน้ำแดงมาให้เราเด้น้ำเขียวให้เราเราได้กินน้ำเลยเราอยากกินน้ำ
โอ้เจนุชไปเห็นน้ำต้นไม้จังซี่บ่
เห็นต้นไม้
เห็นเลขนั่น
แม่น
โอ้ที่ถือนี่คือเทิงฝันเทิงเห็น
แม่น
โอ้ยขนคิงลุก
ขอโอ้ผู้มักคือถ้าเพิ่นไปนั่งผู้เดียวเพิ่นสิให้โลด
อืม
ถ้าจุดธูปปุ๊บเพิ่นสิให้เลย
กับมืออันเฮาบวงสรวงเจนุชบ่ได้ไปดอกมื้อนั้นเนาะ
บ่ได้ไป
โอ้ยเป็นตาย้านคือหยังเขาเจ้าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแหม
แม่นอยู่หั่นล่ะเพิ่นอยู่หั่นว่าซั่น ผู้ใดก็ว่าอยู่หั่นหมดเนาะ
มาเริ่มเห่าแล้ว
อืมแมนอยู่น่ากลัวนะครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัว ก็พ่ออันค่ำมาเป็นหมาอยากเห่าอยากหอนเนาะเจนุช แตะกี้เจนุชก็เห็นอยู่หั่นแม่นบ่เห็นหญ้าเพิ่นเต้นติ
แม่น เพิ่นเต้นดิสโก้อยู่
เดี๋ยวนี้บ่กล้าไปใกล้เลย
ว่า
อยู่พ้นเนาะ
ตื่น
ตื่น
<laughs> แต่ว่าก็จำรูปหน้าเลาได้คือเก่าแล้ววะ
บาดนี้ ตัวที่เจนุชมักแห้งๆเจนุชไปซองได้อยู่ ลานปู่ดำบ่อยู่โพนปู่ดำบ่
ได้ มัก
ได้ตัวใด
นี่เลขสามเลขตัวนี้
ฮะอ่านให้ฟังเนี่ย อิหยังอัน
7นี่ เลข82 96 โอ้69
หันมาพี่ก็ได้
753
โอ้นี่บ่อาจจะหันมาหันมาสนามันบ่เห็นอ่ะอย่าเอามือบัง
แม่น แล้วก็
จับไม้จับไม้เกะ หันตรงๆเลยเออ
แล้วก็15 974
โอ้เห็นตัวใดก็จดไว้เลย
94
ตัวเดียวกันเนาะ
604
โอ้อาหารมาทั้งพี่บัดนี้
เน้นกะ
วงกลม
วงกลมไว้อะ53ตัวเดียว
โอ้เอามือออกจากเก้าซีเนี่ยเออเนี่ยได้จับทั้งข้างสองข้าง เออมันจังบ่บังเลขเพิ่น เดี๋ยว FC เพิ่นสิบ่เห็น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง คือสิเห็นอยู่เนาะ เปิดแฟลชได้บ่นี่ เออ เหยียบตาแหน่จังหน่อยเด้อเจนุชเอ้ย คือไปซ่องเอานี่เห็นเลย
เห็นเลย
เจนุชก็เลยจดไว้เอาตามนั่นเลย
เอาตามนี้เลยที่เห็น
เคยได้เห็นบ่
เคยได้อยู่นั่นล่ะ
แต่ว่าสัตว์กมู753กับ53
แม่น
มี82นี่เป็นชุด2ตัวเนาะค่ะแต่ว่าคันผู้ใดว่าหลายตัวก็เอาในวงกลมเนาะเจนุชเนาะ
แม่น
โอ้ยคำมายุ่งก่อยเนาะเจนุชยุ่งหลาย
ยุ่งหลายว่ายุ่งก้อยว่ะ
อยู่พุ่นแห้งหลายเนาะคันถือพ่อได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะ
โอ้หลายคัก แม่น
คือว่า เจนุชก็สิซอยตั้งปู่พญานาคเนาะบ่ทันได้เฮ็ดหลายแนวอยู่หญ้าขึ้นมันหน้าฝน
สิซอยอยู่ แม่น มีเงินก่อน มีเงินก็จะซอยอยู่
ถือ3ตัวเลยบ่เจโอ้
สามตัวนี่เอาเลยแหละซอยเลย
เจนุชได้ศรัทธาคัก
โอ้ศรัทธาเด้อ
มีเหตุการณ์แปลกๆบ่
โอ้มีอยู่เด้อ
แบบใด
หามื้อนี้บ่
เออ
มื้อนี้เจอ
เจอดี
มื้อนี้เจอ
<laughs> ไปขอเลขจนเจอดี
<laughs> เจอ
เจอแบบไหน
เจออยู่หลัง เจอเลย
ฮะ
นั่งอยู่ผู้เดียว
เออ
เสียงก็จังอัน คนนั้นเนี่ยนั่นกระทืบตีนตึบตึบใส่นี่แหม2 บาท
กระทืบตีนใช่
แบบทำนองว่าคือจั่งก้อนหินดึกมาใส่เราจั่งซี้แหม2 บาท
ห่วยว่าแม่นเขาหยอกบ่มีคนบ่อยู่หั่น
บ่มี อยู่กับหมา
ดึกต่ำเลย
เออ2 บาท
สิว่าถือแล้วเนาะ
เออก็เลยเบิ่งพอดี
มาเอาลงได้
อยู่หม้องอันล้างถ้วยหม้องอยู่หม้องอันเก็บอยู่หม้องเก็บถ้วยล่ะ
มองได้ มองล่างถ้วยโอ้ยขนลุก
หม้องมุมมันล่ะ หมาก็เห่าบัดนี้หมาเห่าพอดีหมาเห่าแหม อยากหัวอยากหัว
คันอยู่ผู้เดียวนี่คือเจอจังๆเลยค่ะไป
เจอเจอเต็มๆเลยจังๆแต่อยู่ผู้เดียว เพิ่นมักสิให้เห็นผู้เดียวรู้ผู้เดียว
เวลาเจนุชอยู่ผู้เดียวเจนุชสิเจอ
เจอเพิ่นสิให้
คันว่าไผอยากลองก็ไปอยู่ผู้เดียวเบิ่ง
แม่นเพิ่นสิให้ ได้ยินเสียงเลย สิรู้เลย
แต่กี้เขามาไต่อึ่งก็เจอบ่เจอแบบใดก็ละว่า
แม่น ว้ายเต็มๆเลยแล้ว โดดอันโดดต้นไม้ใส่2 บาทแล้วจึกหรือสองเที่ย
โอ้ไหลลงน้ำกกไม้ตุบเลย
ไหลลงมาเลยไหลโดดใส่หน้าเลยแล้วว่า
โอ้
เพิ่นบ่กล้าเว้าให้เมียเพิ่นฟัง
คนจริง เอ
เออเพิ่นมาบอกให้เราฟังมื้อนั้น
อย่านได้ย่านปู่
ว้าย ย้านหลาย
แสดงว่าคนเจอดีกันดูเนาะ
คนเจอดุ
โอ้ยปู่เอ้ยจังใดก็ให้ได้อยู่ได้สดนำได้เด้อ บอกปู่เพิ่นไว้ที่เจนุช
ส่ำใดส่ำหนึ่ง บ่อยู่บ่ได้เด้อ
ให้อยู่ให้สดนำได้เด้อว่าจังสีเด้อ
แม่น
เพิ่นจังสิบ่หลอกเฮาดูเอามื้อนี้คือโค้งเดียวจบเลย
โค้งเดียวจบเลย
ซื้ออยู่นี่ละถูกแล้วว่าติ
ซื้ออยู่นั่นละอยู่ในอันใบนี่ละ
ค่ะเอาขอบคุณ
วนไปวนมานี่แหละ